Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเราอยู่กับหน้าค่ายของ สามแปดแปด goal อีกเหมือนเดิมชมนะจัดกันกับเกมเสือมังกรนะผมวันนี้เราก็จะมา step เหมือนเดิมชมนะตัวไหนเยอะสุดเราจะขอตามตัวนั้นแล้วกันนะชมนะตอนนี้เปอร์เซ็นต์น้ำเงินนะผมคือเยอะที่สุดนะชมนะเอาง่ายๆตีง่ายๆก็ได้สักประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชมนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่เหลือก็แดงนะอ่ะโอเคครับผมไปไหลน้ำเงินไปครับผมตัวไหนเยอะสุดตามตัวนั้นไปครับผู้ชมนะเพราะว่ารู้สึกว่าเล่นลักษณะแบบนี้ผมว่ามันได้กำไรง่ายดีผู้ชมนะแล้วก็ไม่ปวดหัวด้วยครับผมถ้าเกิดว่า roadmap มีเสมอติดอยู่หูบอกเลยว่าหาตัวไหลเลยผู้ชมนะไม่ต้องไปดู roadmap เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไพ่ roadmap มันมีเสมอติดอยู่ด้วยมันไปไม่เป็นครับผมสวยงามมาก่อนนะผมหกพันหมายเลข <laughs> เอาว่ามาครับผมสวยตัวนี้ก็เต็มที่ครับผู้ชมนะของน้ำเงินนะมันจะเป็นสามตัดแดงน้ำเงินสามแล้วตัดต่อไปก็เป็นแดงผู้ชมนะเห็นไหมตัวเดิมมันของเขาไพ่หลักผู้ชมนะแต่ว่าเราขอไหลลงไปต่อเลยผู้ชมมาขอไหลลงไปต่อเลยครับผมน้ำเงินต่อไปครับผมแต่มันก็แปลกนะถ้าเกิดว่าหันไปดูรถแบบนะตอนนี้เราดูไม่ได้คือแถวที่หนึ่งแต่ว่าแถวสองแถวสามเราดูได้คือแถวสองหน้าคู่ส่วนแถวสามคือหน้าขี้แสดงว่าแถวหนึ่งแม่งต้องเป็นหน้าขี้แน่นอนยังไงเพื่อนเอาดิสวยงามเอาดิปังมาดิครับ <laughs> หมื่นสองครับผมสมกับที่หายไปเป็นเวลาหลายวันเลยครับผม <laughs> หายไปนานนะผมลองขัดเกลาฝีมือดูหน่อยผู้ชมนะว่าจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหมอะตอนนี้ก็อยู่แถวที่ห้าน้ำเงินต่อไปครับผมตอนนี้แถวสี่ของรถแมพคือเป็นหน้าคู่นะโหตอนนี้แม่งตัดแถวสองผู้ชมนะตัดแถวสองแล้วไอ้แถวไอ้อะไรวะเนี่ยแถวที่สี่มันไปเหมือนแถวสองได้ไงเหมือนจะสลับคู่ขี้คู่ขี้ลงมาผู้ชมนะโอ้โหแม่งยิ้มรอเลยครับผมยังไงเพื่อนสองพันก็ได้สวยงามอ้าวเบาๆก็บวกครับผม อ่าโอเคครับผมก็ยังหน้าคู่อยู่ผู้ชมนะสรุปแล้วเหมือนกับว่าสี่ห้าหกวิ่งหน้าคู่ผู้ชมนะสี่ห้าหกวิ่งหน้าคู่ส่วนแถวสามกับแถวหนึ่งคือเป็นหน้าขี้แต่แถวสองมาคู่ได้ยังไงงงไหมล่ะ <laughs> มาโอเคผมมาไหลน้ำเงินต่อไปก็แล้วกันนะผู้ชมนะเอาถ้าเกิดแถวสี่แถวห้ามาหน้าคู่นะผู้ชมนะแถวที่หกไม่ค่อยจะรอดว่ะเอาดิเสมอก็ได้ครับผมเอาดิ รอดไหมรอดโอ้โหแม่งหน้าสูงเลยเรียบร้อย โอ้โหโดนเน้นๆว่าแล้วเชียว ดูดิแถวหนึ่งแถวสองปกตินะผู้ชมนะแถวที่สองมันต้องเหมือนแถวที่ห้าก็ถูกแต่คราวนี้แถวสี่มันกลับไปเหมือนแถวสองนะผู้ชมนะ โอ้โหไม่งงเลยครับผมอ่ะโอเคผมไม่เป็นไรผู้ชมนะตามน้ำเงินต่อไปครับผม คิดมากมันปวดหัวครับผมไม่ต้องไปดูสูตรดูอะไรทั้งสิ้นแล้วผมไหลแม่งอย่างเดียวเลยผู้ชมนะ การไหลมันอยู่กับการวางนะผู้ชมนะการวางเงินว่ามันมันโดนจังหวะไหมถ้าไปวางผิดจังหวะก็เรียบร้อยผู้ชมนะทบผิดจังหวะนี้เจ๊งแน่นอนนะผม อย่างโอ้โหแม่งหน้าแปดสวยละเพื่อนเป็นยังไงครับผมโอ้ยสะดุ้งดากไปดี <laughs> โอ้โหเอาเรื่องอยู่ครับผมโอ้โหแม่งเอาเรื่องว่ะ หน้าแปดยืนไม่อยู่ครับผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ติดสองหมื่นมาเรียบร้อยผู้ชมนะ ดันสู้ต่อครับผม ดันสู้ต่อผู้ชมนะ ก็ไหลน้ำเงินต่อไปผู้ชมนะขอไหลน้ำเงินต่อแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ถ้าหันจะหันกลับไปดูรถแมพนี่คือไปได้ยากเพราะว่าผมชอบติดนะเวลาใส่ไปใส่มาก็หันกลับไปดูรถแมพปุ๊บหันไปดูทีไรแล้วใจมันสับสนทุกทีผู้ชมนะ <laughs> หันไปดูทีไรแล้วสับสนใจทุกทีครับผม เอายังไงครับผมเปิดนี้ เอาเบาได้เบาครับผมยังไงโอ้โหสิบก็ยืนไม่อยู่ครับผม <laughs> เอาดิ เจกับสิบครับผม โอ้เอาเรื่องว่ะ ตอนนี้เหมือนเหมือนตัวเดิมเป๊ะเลยผู้ชมนะแถวที่สองคือเป็นหน้าคู่ของรถเมล์ คือเป็นแดงสองน้ำเงินสองผู้ชมนะอ่ะน้ำเงินไม่น่ารอดถ้าผมเปิดนี้ผู้ชมนะเพราะว่าไอ้แถวเดิมของมันที่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นแถวใหม่อ่ะแถวสองคือเป็นหน้าคู่แถวสามคือเป็นหน้าขี้ผู้ชมนะคือตามหน้าเสือเดิมไปเลยครับผม เอาดิแล้วก็สามเกลือถือว่าตรงสูตรเราด้วยผู้ชมนะสามเกลือล่างมันบอกน้ำเงินหนึ่งตัวแต่อีกสองตัวบอกแดงเอาดิเรียบร้อยสวยงามสี่หมื่นกว่าครับผมโอ้โหสะดุ้งด่าอีกแล้วผม เอาเรื่องอีกแล้วผมมา ตอนนี้ก็สี่หมื่นเน้นๆเรียบร้อยนะผู้ชมนะก็ถือว่าใช้ได้นะผู้ชมนะถือว่าใช้ได้อยู่ทุนสามพันนะผู้ชมนะลั่นมาอยู่ที่สี่หมื่นนะผมเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะผมมา อีกหน่อยอีกหน่อยครับผม ขอเป็นไม้สุดท้ายแล้วกันผู้ชมนะขอเป็นไม้สุดท้ายแล้วกันนะผมถ้าพลาดไปยังไงก็กำไรสิบเท่าครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่สามหมื่นสี่พันนะผู้ชมนะ เสมอก็ได้เพื่อนมายังไงครับผมโอ้ยห้าแต้มโอ้โหเรียบร้อยโดนทุกดอกครับผม <laughs> เอาวะอ่ะโอเคครับผมชมนะก็ไม่ขอลั่นไปต่อแล้วกันชมนะเอาแค่นี้พอผมสู้นานไม่ดีนะถ้าจะคิดเล่นตัวเดียวชมนะผมก็ขอหนีแล้วกันนะผมนะครับนอไปครับไป